เด็กจิ๋ววันนี้เนี่ยวันนี้ป๊าป๊ามีของขวัญมาให้
เกี่ยวกับ M&M
แอบดูเหรอลูกนี่ค่ะ
บอกแล้วเป็นเกี่ยวกับ M&M
คืออะไรคะ
โอ้ยสีฟ้าเลยสีน้ำเงินถูกใจ
ถูกใจไหมคะไหนขอดูหน่อยสิคะ ถูกใจไหมคะ
โอ้โห
แกะเลยค่ะ
สวยจังเลยอ่ะ
โอ้ยงามเหลือเกิน
ดูคู่มือหน่อยนะคะคุณแม่ว่าไง
ให้เอาเหรียญนะคะวางตรงสล็อตตรงนี้ค่ะสล็อตตรงนี้นะคะหมุน turn the coin clockwise ไปตามเข็มนาฬิกา แล้ว M&M ก็จะหล่นลงมาตรงนี้ค่ะแล้วเราก็เอามากินอย่างนี้เลยค่ะ
ลองดูไหม
แต่ก่อนอื่นเราต้องเอา M&M ใส่ก่อนค่ะเพราะว่าเรายังไม่มี ข้างในมีอะไรคะดูสิ อ้าวเขามี M&M มาให้ด้วยป้า
อืม
หนึ่งห่อ
เทเลย
แล้วก็อันนี้เป็นกระดาษเฉยๆลูก
ต้องกระดาษออกก่อนลูก
ต้องเอากระดาษออกก่อนเนี่ยกระดาษพวกนี้
ดีนะคะแต่น้ำพิมพ์ขอเธอเอง
อ่ะพิมพ์เทคุณแม่แกะดีกว่าค่ะ ไม่มีคนเท
สีฟ้าถูกใจไหมล่ะฮะ เทแล้วหายไปหมดเลย
มันน้อยอ่ะเดี๋ยวดิ อ่ะ เทเลย
แล้วเราเทเลยนะคะ เร
จริงๆแล้วมันต้องเยอะๆถึงจะสวยนะลูกเนาะแต่เรามีแค่นี้พี่ก็แถมมาน้อยกว่าอีกนี่เผอิญที่บ้านเรามีอยู่แค่นี้ ที่เทไปตั้ง3ห่อ4ห่อแล้วนะอ่ะปิดฝาเลย อ่ะแล้วมีเหรียญไหมอ่ะ
มีเหรียญแล้วเหรอคะ เย้
ได้แล้ว5 บาทได้กี่เม็ดเนี่ย
สอง
2 เม็ด
น้าปลาให้หนูกินวันละ5 บาทนะ
แล้วเงินมันก็จะเก็บไว้ในนี้แล้ววันหลังเราก็จะ
เป็นกระปุกออมสินไงลูก
มีเงินอยู่ในนี้เต็มเลยค่า M&M
ไม่เสียออก M&M
นี่ว่าแต่ถ้าเปิดไม่ใส่เหรียญนะลองหมุนสิลูกมันจะออกไหม
ไหนลองหมุนดูสิถ้าไม่ใส่เหรียญนะ
มา
ออก
แปลว
ใส่ไม่ใส่ก็ออกนะ
จริงเหรอ
นี่เด็กก็ไม่ต้อง
ไหนหมุนอีกทีสิ มันเสียพ่อแม่ไปเคลมได้ไหม
ไม่รู้อ่ะมันไม่ควรจะออกป่ะอันไหนพี่หมุนซิพี่หมุนซิ
ไหนลองหมุนสิไหม แล้ว
ตรงนั้นค่ะป๊าป๊าอยู่ข้างหน้า บ๊ายบายค่ะสวยค่ะวันนี้น้องพี่ขอลากันค่ะเดี๋ยวคราวหน้า จะทำคลิปเด็กชะอม
ใครบอก
คลิปเด็ดโชว์จริงเหรอ
จริงเหรอ
คิดเองนะเนี่ย
จริงเหรอ